สวัสดีครับทุกคนจากช่อง Guyngid ครับผมสุขสันต์วันเกิด Golden Spatula แล้วครับครบรอบ 1 ปีแล้วเกมดี very good ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเล่นกันมายาวนานขนาดนี้ จากอดีตการตอนแรกๆ เกมเปิดใหม่ๆ จ้างนักแข่งมาดับฝันรู้ตัวที่นึงกูเก่งกว่านักแข่งแล้วเฉย เราเล่นนะครับนักแข่งเก่งกว่าครับ แต่ก็แค่เคยได้แชมป์ในทัวร์ที่มีนักแข่งอะหวังว่า Golden Spatula ปีหน้าจะมีchallenge อะไรยากๆ ตึงๆ ท้าทายท้าทายกว่านี้นะครับ
เผลอแป๊บเดียวเองเนาะ1 ปีแล้วสำหรับ Golden Spatula นะครับ ผมเนี่ยต้องบอกว่าเล่นตั้งแต่วันแรก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็ดีใจครับที่ได้เห็นเกมที่เรารักเกมที่เราชอบเนี่ยพัฒนามาตลอดนะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตนะครับผมหรือว่ามีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราเซอร์ไพรส์แล้วก็ประหลาดใจได้ตลอดเลย สุขสันต์วันครบรอบ 1 ปี อยู่กันไปนานๆนะครับ
ก็ครบ 1 ปีแล้วนะครับ ผมดีใจมากเลยที่เห็น Golden Spatula เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตลอดปีที่ผ่านมา ซีซั่นที่ผมชอบที่สุดคือ Sound of the Battle นะครับผม เพราะดนตรีประกอบจังหวะการต่อสู้อะมันเข้ากันแบบลงตัว และทำให้การเล่นเนี่ยอินสุดๆไปเลยครับ หวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยจะมีความสุข โมเมนต์ดีๆ และคอนเทนต์ใหม่ๆเยอะขึ้นนะครับผม Happy Birthday Golden Spatula ครับ
พูดจริงนะ คนรอบตัวฉันนะมีแต่คนเล่นเกมนี้เลยลองโหลดเล่นดูบ้าง
เลยลองโหลดเล่นดูบ้าง
เราพอเล่นปุ๊บปึ้ง ติดเล่นไม่หยุดเลยทีเนี้ย แล้วปีแรกของเกมนี้นะโคตรจะรสแบบมีทั้งโหมดใหม่ตัวละครใหม่แล้วก็อีเวนต์เต็มเลย อัปเดตก็มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเซต Star Guardian ใน KO Coliseum อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทำเกมน่ารักน่ารักแล้วก็สนุกมาอย่างนี้นะคะ สุขสันต์วันเกิดปีที่1 Golden Spatula ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดหรือ Happy Birthday เกม Golden Spatula จากช่อง Kitngai ด้วยนะครับผมก็เป็น 1 ปีแล้วใช่ไหมครับที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับผมเรียกว่าเป็น 1 ปีที่พวกผมนี่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับเล่นกันทุกวี่ทุกวันเลยนะครับผมไม่แชมป์ไม่นอนนะครับผมก็ขอบคุณเกม Golden Spatula ด้วยนะครับที่สร้างความสนุกสนานและก็ความร้าวฉานให้กับคนรอบตัวผมนะครับผมล้อเล่นนะครับส่วนใหญ่จะสนุกซะมากกว่านะครับผมเรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ตั้งตี้เล่นกันได้ตลอดเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาสร้างความสนุกให้กับผมแล้วก็คนรอบตัวผมนะครับผม
อย่างแรกเลยครับผมต้องขอขอบคุณความสนุกของเกม Golden Spatula ที่มอบให้กับพวกเราผู้เล่นทุกคนนะครับ จากใจครับผมเล่นมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าความสนุกสนานเนี่ยมีแต่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ Community และทางผู้พัฒนานะครับที่ไม่หยุดใส่ใจในการพัฒนาให้เกมเนี่ยดียิ่งขึ้นไปครับ
ทุกคนคะ Golden Spatula ครบรอบ 1 ปีแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเวลาจะผ่านไปไวขนาดนี้ ในฐานะที่เกมนี้นะคะ ครบรอบ 1 ปีแล้วนะคะ เยสองนะคะ ก็ขอให้เกมนี้เนี่ย ดังเป็นพลุแตกไปเลยค่ะ ส่วนซีซั่นที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คงหนีไม่พ้น Into the Arcane เลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวนะคะชอบดู Arcane ใน Netflix มากๆ แชมเปี้ยนที่ชอบที่สุดในยุคแรกๆเลยนะคะ ก็ต้องเป็นจิงส์เท่านั้นค่ะ เพราะเป็น carry ที่แบบโหดมาก แล้วก็เป็นตัวละครลูกรักด้วย ตลอด1ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เกมนี้เนี่ยทำให้เราเจอทั้ง moment ดีๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกสุดมัน ความตื่นเต้น หรือว่าความน่ารัก และ moment ปั่นๆที่จำไม่ลืมจริงๆค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าตัวผมเป็นคนชอบเล่นเกมแนววางแผนการรบอยู่แล้ว แล้วทีนี้ตอนนั้นหัดเล่น Golden Spatula ครั้งแรกนะเซต13 ตอนนั้นมีซีรีส์เรื่อง Arcane เข้ามาด้วย แล้วทีนี้ผมติดซีรีส์เรื่องนี้มาก แล้วผมเล่น Golden Spatula ที่มันเป็นเซต13 ที่มันตรงกับซีรีส์พอดีที่จะมีcomp Family อ่ะที่มันจะเป็นVander มี Powder แล้วก็มี V ใช่ป่ะ แล้วมันตรงกับเนื้อเรื่อง แล้วมันเป็น comp ที่เล่นง่าย แล้วผมหัดเล่นพอดีมันสนุกอ่ะ ตอนนั้นดูซีรีส์ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยยันหว่าง
ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องสุขสันต์วันเกิดนะคะ Golden Spatula ตอนนี้ก็ครบรอบ1 ปีแล้ว ขอให้เกมดีๆอย่างนี้อยู่พวกเราไปตลอด 100 ปีเลย ขอบคุณที่สร้าง community ให้เราได้หัวเราะ ได้ทำคอนเทนต์ ได้จัดทีมสู้กันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ หวังว่าปีต่อๆไปเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆเนี่ยได้ตื่นเต้นกันอีกและที่สำคัญเลยนะ ขอให้ของแจกเนี่ยยังเยอะๆแบบนี้ทุกปีเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้อยแน่เลยอะ
โหนี่แค่1 ปีเองเหรอ แต่ผมรู้สึกผูกพันกับเกมนี้แล้วก็รู้สึกว่าเล่นเกมนี้มานานมากกว่า 1 ปีอีกนะเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาซีซั่นที่ผมชอบมากที่สุดจะเป็นซีซั่น Into the Arcane เป็นซีซั่นของ Family ที่ทำให้ผมติดใจในเกมนี้มากๆเลยคือน้องเซริซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยคือน้องยิงค่อนข้างจะรัวมากแล้วก็นัวมากๆเลยในตอนนั้น และมันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก เราแค่ใส่กุนซู2-3ชิ้นก็ยิงนัวทั้ง map แล้ว ยิ่งถ้าเล่นคู่กับ Sentinel ทำให้น้องยืนข้างหลังเก็บ stack กุนซูแล้วยิงมั่วทั่วทั้งบอร์ดเลย
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่งดงามทีเดียวครับ ผมเล่นมาตั้งแต่ตัวเกมเปิดใหม่ๆ เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองสนุกมากและสนุกขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะ Set Into the Arcane เซตนั้นผมชอบที่สุดแหละ <laughs> ช่วงนั้นกำลังอินซีรีส์ไงแล้วยิ่ง reroll ได้ตัว 6 บาทเงี้ยเอาไปอวดเพื่อนนี่โคตรมันโคตรฮายังไงอยากให้ผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ มันๆ อะไรอย่างนี้มาอีกเยอะๆครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเวลาจะผ่านไปไวขนาดนี้ ในฐานะที่เกมนี้ครบรอบ 1 ปี ช่องเต้าแกก็ต้องขอขอบคุณเกมที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมได้ใช้สมองและก็ความคิดคอยจัดการกับกลยุทธ์ที่แตกต่างกันไปของแต่ละรอบนะครับ ยังไงก็ขอให้เกมนี้ดังเป็นพลุแตกและก็อยู่กับผู้เล่นชาวไทยไปอีกนานๆเลยนะ
สุขสันต์วันเกิด Golden Spatula ด้วยนะครับไวจริงๆ ตอนนี้ครบรอบ 1 ปีแล้วสำหรับ Golden Spatula นะครับ ก็ขอบคุณ Golden Spatula มากๆที่ทำให้เวลาว่างของผมไม่น่าเบื่อ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าตอนนี้ Golden Spatula อยู่กับพวกเรามาแล้วถึง 1 ปีด้วยกันครับ โอ้โห บอกเลยว่าปีที่ผ่านมาสนุกมากเลยนะครับ กับการล่า Synergy แล้วก็คว้าชัยในหลาย ๆ แมตช์นะครับผม ผม F Pongpitak นะครับ ก็หวังว่า Golden Spatula จะมีอัปเดตใหม่ๆ line up ใหม่ ๆ มาให้เล่นกันอีกนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิด Golden Spatula อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อยากให้ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยลองเกมนี้ได้เข้ามาสัมผัสดู บอกเลยว่าเกมเนี้ยเนี่ยนอกจากสายฟรีเล่นได้แล้วภายในเกมของแจกเยอะมาก โดยเฉพาะพวก GB เนี่ยเพียบน่ารักทั้งนั้น
ปีที่แล้วเขาเริ่มมาเปิดตัวด้วยการแจก 1,000 โล
ใช่
ผมยังจำได้อยู่เลยรอบนี้ไม่รู้จะได้กี่พันโลแต่คิดว่าอยากให้ลองเข้ามา ถ้าจะมีอะไรขอ Golden ก็ขอให้ทำ skin ดีๆอย่างนี้ต่อไปเพราะพวกเรารัก skin Golden
ถูกต้องครับผม
โดยเฉพาะจีบีน้องทุเรียนครับ
ยังไม่เคยมีนะ อันนี้คือขออยากจะให้ ทำ skin น่ารักน่ารักต่อไปนะครับ แล้วก็ออกแบบไกด์ที่ย่อยง่ายมาตลอดนะฮะตอนนี้เพจขยันโพสต์มากนะครับไปรอติดตามมันดูในปีหน้าจะเป็นยังไงกับ Golden Spatula
และขอบคุณ FC ทุกคนด้วยที่ดูคอนเทนต์ของ Guyngid โหลดตังหยิบมาเล่นใน Golden Spatula ขอบคุณมากครับปีหน้าหวังว่าจะสนุกกับเดิมครับ
ขอบคุณผู้เล่น Golden Spatula ทุกท่านรวมถึงเหล่า FC กราบงามๆเลยที่คอยมาคอมเมนต์นะ คอยบอกกันเฮ้ยพี่ปิม comp นี้เนี่ยต้องเล่นเซตนี้เซตนี้สิเจ๋งครับพี่ปิมขอบคุณมากครับ ผมอ่านคอมเมนต์แล้วก็เอามาปรับใช้ในคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีอะไรอย่างนี้ต่อไปต่อไปในปีถัดๆไปนะคุณผู้ชมนะ มาสร้าง moment ในเกมดีๆกันต่อไปนะจ๊ะ เจอกันครับ
ก็ขอขอบคุณผู้เล่นและแฟนๆ ทุกคนมากๆ นะครับผม ที่ช่วยกันสร้าง community ดีๆ ตลอดปีที่ผ่านมา ในฐานะ creator สาย MOBA เนี่ย ผมสนุกกับเกม Golden Spatula มากเลยครับผม เกมมีความคิดเชิงกลยุทธ์ที่ดี แล้วก็เล่นง่าย แม้ช่วงพักก็สามารถหยิบมาเล่นได้ครับ ผมแนะนำให้ทุกคนลองเล่นดูเลยครับผม ยิ่งซีซั่นเนี้ยมี League of Legends IP นี่คือความทรงจำเก่าๆที่กลับมาเต็มๆ และระบบปลดล็อกฮีโร่ก็ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยครับผม หวังว่าปีนี้เนี่ยเราจะได้สนุกกันมากขึ้น เข้าร่วมกิจกรรมเยอะขึ้น แล้วก็เล่นด้วยกันไปยาวๆนะครับ รักทุกคนเลย แล้วเจอกันในเกมครับผม
ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนกันมาตลอด เป็นเกมที่แบบสนุกมาก ถึงว่าฉันจะเป็นคนเล่นแบบเกม MOBA นะ แต่ฉันก็บอกเลยว่าเกมวางแผนกลยุทธ์อย่างเงี้ยฉันก็ชอบเหมือนกัน และอัปเดตรอบนี้จัดเต็มมาก คือแฟน LOL อ่ะชอบตายเลย และระบบปลดล็อกฮีโร่คือสนุกสุดละ แล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่คอยสนับสนุนกันมาตลอดเนาะจะทำคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ดูแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากติดตามไปด้วยนะ
สำหรับปีหน้าเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนมา enjoy มาร่วมสนุกกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมรวมถึงอยากให้เกมเนี่ยพัฒนาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง skin หรือว่าระบบเกมรวมถึง patch ต่างๆนะครับให้สนุกเหมือนที่ผ่านมาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมต้องขอขอบคุณผู้เล่นทุกคนรวมถึงแฟนๆของผมนะครับที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ อย่างแรกครับต้องขอขอบคุณ community ของเกม ที่คอยครับที่จะสร้างสรรค์หา comp ต่างๆ แปลกๆ ใหม่ๆ ผมต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ บอกเลยว่าแชมเปี้ยนมากมาย แผน comp strategy ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามครับ ผมมั่นใจว่าพวกเราทุกคนสามารถที่จะหา comp สนุกๆ หา meta แปลกๆ meta ใหม่ๆ มาลองเล่นกันได้อย่างแน่นอน ยังไงก็ตามอย่าลืมเข้าเกมมาลองเล่นแล้วก็มาร่วมสนุกไปพร้อมๆ กันนะครับ
สำหรับเยสองนะคะ ในฐานะที่เราเป็น creator ที่เล่นเกม Roblox มานานเนี่ย บอกเลยนะคะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่วิเศษมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เล่นด้วยกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมดีดลูกแก้วไปด้วยกัน และแน่นอนค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่สร้างสรรค์เกมดีๆออกมาแบบนี้ จากวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ Golden Spatula ยังพาเราไปค้นพบอะไรใหม่ๆทุกครั้งที่เข้าเกมจริงๆค่ะ สุขสันต์วันเกิดปีที่ 1 นะคะ ขอให้ปีต่อไปมีด่านใหม่ มีจิบิตัวใหม่ และความสนุกยิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะ
ตัวผมเป็น content creator สายเกม MOBA ใช่ไหมต้องบอกก่อนว่า Golden Spatula มันเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งไปเลยเว้ย เพราะว่าการที่คุณชอบในการควบคุมตัวละครหนึ่งตัวที่มี skill มีความสามารถไม่เหมือนกันอ่ะ Golden Spatula มันคือการที่คุณจะต้องดูตัวละครหลาย ๆ ตัวที่มีความสามารถมีทักษะแตกต่างกัน เอามารวมกันเอามาเล่นกัน มาแก้ปัญหา ต้องดูแก้เกมฝ่ายตรงข้ามดู item ที่เหมาะสม แล้วมันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากมันเหมือนจะยากนะแต่จริง ๆ มันไม่ยากเลย และยิ่งใครอินกับเนื้อเรื่องนะ ผมบอกเลย รอบเนี้ยซีซั่นเนี้ยเนื้อเรื่องเขาเจ้มจนมากๆเลย
ต้องบอกก่อนนะคะว่าแดนเนี่ยเป็น creator สาย Roblox นะ เล่นแนว sandbox แต่พอมาเจอ Golden Spatula เนี่ยบอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเกมแนววางแผนอยู่แล้วนะ พอเจอเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าถูกใจมากๆ และบอกกันนะคะว่าซีซั่นนี้เนี่ยเขามีการประสานจักรวาล League of Legends บอกเลยนะคะว่าแชมเปี้ยนเนี่ยเยอะจุใจแน่นอน และก็ยังมีระบบปลดล็อกแชมเปี้ยน มีคอนเทนต์ใหม่เนี่ยทำให้เราตอนเล่นเนี่ยมีอะไรให้ไล่เก็บไล่สะสมตลอดเวลา ถ้าใครนะคะชอบเกมแนววางแผนเล่นง่าย แนะนำเลย Golden Spatula ลองเล่นดูนะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่ๆ
นี่ก็ครบ1 ปีแล้วเหรอเนี่ยที่ผมลองเปิดใจมาเล่นเกม Golden Spatula ซึ่งผมได้ลองเล่นไม่กี่วันเท่านั้นแหละครับ ติดงอมแงมเลย คือมันมีอะไรให้ลุ้นทุกตาจริงนะครับ โดยเฉพาะระบบ Augment นะที่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเริ่มเกมนี้และจบด้วยแบบไหน ในแต่ละตามันมีให้ลุ้นเสมอเลยครับ แล้วก็ซีซั่นใหม่ Law of Legend มีตัวละครให้เล่นมากถึง 100 ตัว และก็ระบบใหม่ระบบปลดล็อกฮีโร่ซึ่งผมว่ามีลูกเล่นเยอะมากๆแน่ๆ ถ้าใครอยากจะลองก็อย่าลืมโหลด Golden Spatula มาลองกันนะครับ
ก็ในฐานะผู้เล่นสาย MOBA ได้ลองโหลดเกม Golden Spatula มาเล่นเนี่ยเอาตรงๆประทับใจนะ คือมันเป็นเกมที่แบบเล่นได้เรื่อยๆ ชิลๆเพลินๆ แต่ก็มีเหตุการณ์อะไรมาให้เราเร้าใจได้ตลอด ฝึกสมองไปในตัวเนาะ <laughs> อยากชวนแฟนคลับมาเล่นจริงๆครับ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนเลยนะอยากให้เล่นเกมนี้ไปด้วยกันนานๆ อีกอย่างตอนนี้ซีซั่นใหม่กำลังจะมาแล้วด้วยเขายัดแชมเปี้ยนมา100กว่าตัว100กว่าตัวย้ำนะครับ100กว่าตัว ไหนจะมีพวก mechanic quest กับระบบอะไรมันๆยัดมาเยอะแยะมากมาย น่าเล่นจัดๆผมว่าอยากเล่นเลยนะหวังว่าจะเจอกันในเกมครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกัน แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมที่ได้สร้างเกมทางเลือกให้เราได้มีโอกาสได้ลองเล่นเกมดีๆ แบบนี้ สุขสันต์วันเกิดปีที่1นะครับผมให้มีปีต่อๆไป แล้วก็มีด่านใหม่ๆเข้ามา มีจีบีตัวใหม่ๆ แล้วก็มีความสนุกมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ
และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เล่น Golden Spatula โหลดมาเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าแบบเฮ้ยเราใหม่เราจะเล่นได้เป็น เพราะว่าในเกมเนี่ยเขามีการสอนมีการแนะนำอย่างดีครับไม่ต้องห่วง และนอกจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเล่นธรรมดาหรือว่าลง rank ก็สามารถถามเพื่อนๆที่เล่นกับเราได้ว่าเฮ้ย comp นี้ควรเล่นยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยมีคนสอนเยอะแยะมากมายนะครับก็มาโหลดกันเยอะครับ Golden Spatula มันทำให้ปีหน้าของเราสนุกยิ่งกว่าปีนี้กัน Let's go
สุขสันต์วันครบรอบนะครับทุกคนสำหรับ Golden Spatula 1 ปี และใครที่ยังเป็นหน้าใหม่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด Golden Spatula มาเล่นกัน ผมแนะนำเลยให้รีบดาวน์โหลดมาเล่นกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาแชร์กลยุทธ์ไปพร้อมๆกันพร้อมกับสนุกและจอยไปด้วยกันนี่ครับผ ม
อยากให้คนที่ยังไม่เคยเล่นลองเปิดใจนะครับ แฟนๆที่เล่นอยู่แล้วก็อยากให้เล่นกันไปนานๆนะครับ และเราสี่คนจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆแน่นอน
เดี๋ยวเอา comp มาให้ลอกเรื่อยๆ
ใช่
นะครับผมก็ค่อยๆฝึกเล่นกันไป เกมก็จะมีพื้นฐานที่ค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ แต่เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเรื่อยๆนะครับ มันมีความสนุกมากกว่าแค่ชัยชนะ
คือเกมนี้มันมี learning curve ของมันเนาะช่วงเริ่มเล่นจะรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่าพอเราเข้าใจ fundamental ของเกมแล้วเนี่ยมันจะสนุกแล้ว มันจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าทุกอย่างคือดวงไปซะหมด ถึงดวงจะมีผลก็ตาม
ดวงมีผลนะ
แต่ว่าการที่คุณรู้เยอะก็จะทำให้แก้ดวงไม่ดีให้มันกลับมากลางๆได้นั่นเอง
ต้องมีสองอย่าง
มีสองอย่าง
ดวงด้วย
ดวงด้วยฝีมือด้วย
ฝีมือด้วย
ก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่แวะเวียนมาดูพวกเราทั้ง 4 คนตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนๆ ก็ไม่มี Double K แตก 8 ไม่มีผมแตก 8 นะครับผม
นะครับติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วก็ Golden Spatula ด้วยครับ เล่นกันต่อไปเรื่อยๆ Keep playing
Keep playing
สุขสันต์วันเกิด Golden Spatula นะครับ
สุขสันต์วันเกิด Golden Spatula นะครับ
Happy Birthday Golden Spatula ค่ะ
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด Golden Spatula ครบรอบ1ปีด้วยนะครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday Golden Spatula
สุขสันต์วันเกิด Golden Spatula
Happy Birthday Golden Spatula
Happy Birthday Golden Spatula.